สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ มีใครได้ออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างคะ ส่วนพี่นุชอยู่บ้านค่ะ พักผ่อนนะคะ ตั้งแต่เข้ามาใน อะไรนะ ยูทูบเบอร์นะคะ เป็นมาทำเกี่ยวกับ YouTube เนี่ย ไม่มีเวลาที่จะล้างแปรงเลยค่ะนะ วันนี้พี่นุชก็ได้มาล้างแปรงนะคะ สาวๆอย่าลืมล้างแปรงกันนะคะ เพราะว่าเราแต่งหน้าทุกวันเนาะ มันก็จะได้ มันก็หมักหมมนะ ความสกปรกของแปรงนะคะ เราใช้สีโน้นมาไล่สีนี้ มันก็ทำให้ให้เราเกิดสิวนะคะ เพื่อนๆนะ ก็ปกติแล้วพี่นุชก็จะล้างแปรงก็ประมาณเดือนหนึ่งสองครั้งนะคะ แต่ล่าสุดนี้นะ เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ ลืมสาวนะ ก็มาทำตรงนี้ไม่มีเวลาเป็นเดือนนะพี่นุชไม่ล้างแปรงนะ พอพี่นุชไม่ล้างแปรงมีความรู้สึกว่า อืม หน้ามันขึ้นสิวนะ รู้สึก แล้วก็เวลาเราไม่ล้างแปรงนี่แปรงเขาจะสกปรกใช่ไหม เรามีแต่ใช้เขาเราไม่เคยทำความสะอาดเขาเงี้ย เวลาเราใช้แปรงนะคะ มันก็จะแบบว่ามันเกลี่ยไม่ไปนะ มันก็จะเป็นคราบหยาบๆนะคะ แปรงเนี่ยพี่นุชก็มีแค่นี้ แล้วก็มีข้างในนิดหน่อยนะ อันนี้ส่วนที่ล้างนะคะ ก็เป็นแปรงบางรุ่นก็ยี่ห้อเขาก็หายไปหมดนะคะ ไม่ไม่ได้ไม่โชว์นะคะ อันนี้ใช่ไหมพี่นุชใช้คุ้มมากจนเบอร์เขาหายไปแล้วค่ะเนาะ เบอร์หายไปเลยนะ แปรงรุ่นนี้ใช้ดีค่ะนะ ของถูกจะใช้ดีนะ รุ่นนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ อันไหนที่วางตรงนี้คือว่าใช้ดีค่ะ แล้วก็ใช้แล้วก็ติดใจนะคะ อันที่ไม่มาไม่มาไม่มาวางคือแบบไม่ชอบนะคะนะ แต่แปรงยี่ห้อเนี่ยเขาก็นะ ใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆนะ ก็คือเราลงทุนกับแปรงดีๆนะ มันก็คุ้มนะ อย่างอันเนี้ยใช้มาประมาณแปดปีไหม มันเหลือแค่นี้ แต่ก่อนมันจะเป็น มันจะเป็นพุ่มใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็จะใหญ่มาก พอเราใช้บ่อยๆใช่ไหมคะ มันก็จะมีหลุดร่วงไปมั่งนะคะ มันก็จะเหลือน้อยลงนะคะนะ เหลืออยู่แค่นี้ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เพราะเมื่อคืน <coughs> ทำความสะอาด แล้วก็ <coughs> โอ้โทษนะคะ แล้วก็จะเอาผงที่มันติดค้างนะคะ ออกให้ <coughs> โทษนะคะ <coughs> การเปลี่ยนแปลงเนาะ ใช้ดีค่ะเนาะ ที่พี่นุชจะมาพูดถึงก็คือว่า <coughs> ช่วงหลังๆที่พี่นุชไม่ขึ้นนะ ก็เป็นไร มันจะปวดตามากค่ะเพื่อนๆก็เลยหยุดพักไปนะ ก็มีอยู่สองเรื่องที่มาพูดถึงเรื่องว่าเราล้างแปรงบ่อยๆเวลาเราใช้งานมันก็ จะทำให้เรารู้สึกว่าอืม แต่งหน้าเรียบเนียนนะคะเวลาเราเกลี่ยมันก็จะไปเร็วนะคะ ที่พี่นุชจะมาจับประเด็นถึงหมายถึงว่าเนี่ย เห็นเพื่อนๆเห็นคอนแทคเลนส์นี้ไหมคะ นี่หมายถึงตาของพี่นุชนะ พี่อะไรล่ะกล้องก็ได้ อันนี้ใช่ล่ะ เนี่ย มันเป็นแบบว่าพี่นุชใส่อันนี้ไง เนี่ยทางนี้เอาขึ้นนะคะมันเป็นคอนแทคเลนส์นะคะพี่นุชตาเสียข้างหนึ่งนะคะ ก็เลย ก็เลยการมอง การอ่านใน YouTube นะคะมันก็จะมีปัญหาเนาะ เพราะว่า ถ้าเรานั่งนานกับหน้ากล้องอะนะคะ แล้วก็เราจะสายตาเรามันก็จะเริ่มเฟลอนะคะเพื่อนๆนะ ไอเนี่ยคอนแทคเลนส์ไม่ได้ใส่แล้วมองเห็นนะคะเพื่อนๆใส่แล้วให้เขาดูสองข้างดูเหมือนกันนะคะนะดูดีให้เรามีความมั่นใจนะคะสร้างความมั่นใจให้เรานิดนึงนะคะ นะ นี่ก็ถือว่าไอคอนแทคนี้ก็ช่วยพี่นุชไว้นะ ถ้าไม่มีไอคอนแทคเลนส์นี้พี่นุชก็คงจะไม่รู้จะใช้ชีวิตแบบไหนนะ คงจะต้องอยู่กับแว่นตาดำตลอดไปนะคะเพื่อนๆนะ นุ่นก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคุณหมอนะคะที่มาสร้างให้เราแบบว่ามีความมั่นใจขึ้นมานะคะ มันก็ช่วยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่สงสัยถ้าเพื่อนๆไม่สังเกตนะคะก็จะไม่ ไม่รู้นะคะว่านุชตาเสียข้างหนึ่งนะคะที่นุชมาก็เนี่ยอุ้ยร่วงไปแล้วนะคะนะไม่ไม่เป็นไร มันเขาไม่แตกค่ะเป็นพลาสติกนะคะ ก็มันจะร่วงยังไงมันก็ไม่แตกเพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่ว่าทนแต่ก็อย่าตั้งใจนะคะก็ให้เขา ก็พยายามดูแลอย่างดีนะคะพี่นุชก็ก่อนนอนพี่นุชก็ ถอดมาล้างทุกคืนนะคะเพื่อไม่ กันเขาติดชงติดเชื้อนะคะโอเคค่ะ พี่นุชก็มาเล่าให้ฟังว่าทำไมพี่นุชถึงไม่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ เพราะล่าสุดเนี่ยลุยกับสายตามากนะคะมันก็เลยแบบว่าทำให้เราปวดตานะคะแล้วก็ต้องคอยไปหาหมอใช้ ยาหยอดตานะคะ ยาหยอดตาตามร้านขายยานี้ก็พอใช้ได้ในส่วนหนึ่งนะคะ แต่พี่นุชก็จะมีไปหาหมอนะคะเอาไปหาหมอนะคะไปเอายาหยอดตานะคะมันจะเป็นยาหยอดตาเฉพาะสำหรับคนตาเสียข้างหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะ ที่มาเล่าคลิปนี้ให้ฟังก็อย่าสงสารพี่นุชนะเพราะว่าพี่นุชชินกับคอนแทคเลนส์แล้วค่ะนะ เราทำบุญมาไว้แค่นี้นะตอนอายุ สี่สิบต้น สามสิบกว่านะพี่นุชก็เริ่มสายตาเสียไปข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่า จากการอาการป่วยหนักนะคะ ทีร่างกาย เรามันก็ อ่อนล้าอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะไป affect สายตาเรานะคะเพื่อนๆก็มาฝากไว้แค่นี้นะคะ ว่าทุกคนก็ อยู่กับพี่ยูนั่งเฝ้าพี่ยูนานๆนะคะ ก็ ดูแลสายตานะคะ ถ้าตาปวดนะ ก็อย่าไปฝืนมันนะคะเพื่อนๆนะ พักผ่อนกันบ้างนะคะนะเห็นบางคนนั่งสี่ห้าหกชั่วโมงนี้โอ้นะ อันตรายค่ะเพื่อนๆนะเราอยู่กับหน้าจอนะ แล้วก็ไอ้ตัวหนังสือเนี่ย อยู่ในหน้าจอมันก็ตัวนิดเดียวนะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็ทำให้เราแบบ เพ่งมากแล้วเราก็เหนื่อยเนาะ มันนี่คือเว้าไทยแหละพี่น้องเนาะ โอ้โหอยู่ดีมันก็มาเองบอกภาษาได้มันก็ตกคือเก่าแล้วค่ะเนาะ อันนั้น มื้อนี้วันอาทิตย์เป็นก็พักผ่อนเต็มที่เด้อจ้ะ ก็ได้ล้างแปรงเนาะอันนี้อันนี้ล้างแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเนาะก็แผ่นมันก็มีหลายอยู่ค่ะ พี่นุชสิคัดออกเออพี่นุชสิคัดออกแปรงที่ว่า มันเกลี่ยบ่ดีเนาะ บางครั้งเราซื้อของแพงมาบ่มันบ่แม่นว่ามันสิได้ มันสิบ่แม่นว่ามันสิใช้ดีหมดเดะ อันนี้คัดสรรอย่างดีที่พี่นุชใช้ประจำนะคะเขาดีใช้ดีมากๆเลยนะคะ ไอ้ตัวนี้ใช้มาเนี่ยนะ ตัวนี้ใช้มานะ สิบกว่าปีอ่ะมันคุ้มไหมล่ะเนี่ย contour นะคะตรง ให้ดีค่ะ มันคือว่าโฟกัสละพี่น้อง ตัวนี้คือนางเอกนะ แล้วก็ไอ้ตัวที่ เพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็ไปหาดูเองนะพี่นุช ไม่ได้ใส่แว่นก็ คงมองไม่เห็นว่าเบอร์อะไรนะคะก็ ไป ไป ไปลองไป test ดูนะคะว่าไหนมันเหมาะกับเรานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ก็สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคนขอให้มีความสุขในการทำงานพรุ่งนี้จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ